สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับวังสารภีนะครับ ก็คือว่าเพื่อรองรับปริมาณจราจรที่มีแนวโน้มจะมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วน และในอนาคตหลังจากที่มีการเปิดใช้งาน มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีหรือ M81 เรียบร้อยแล้วเนี่ยปริมาณจราจรจะผ่านเข้าสู่บริเวณทางแยกทั้งขาเข้าและขาออกมากขึ้นตามลำดับนะครับ และอีกเหตุผลหนึ่งของการก่อสร้างตรงบริเวณแยกวังสารภีนี้เนี่ยก็เพื่อรองรับเพื่อแก้ไขปัญหา งาน น้ำท่วมตรงบริเวณทางแยกเพื่อระบายน้ำที่ท่วมขังบริเวณทางแยกเนี่ยไปสู่ลำรางสาธารณะ อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วครับ ก็จะมีการก่อสร้างสะพานข้ามแยก ตรงบริเวณทางหลวงหมายเลข 367 นะครับ ซึ่งข้ามทางหลวงหมายเลข 324 นะครับ ความยาวของสะพานเนี่ย 422 เมตรนะครับ 6 ช่องจราจร ไป 3 ช่องกับ 3 ช่องจราจรนะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีต ความหนา 28 เซนนะครับ และมีการจัดการจราจรตรงบริเวณข้างล่างเนี่ยเป็นลักษณะวงเวียนนะครับ สำหรับระยะเวลาในการก่อสร้างของโครงการเนี่ย 900 วันนะครับ เริ่มตั้งแต่ตุลา 67 จนถึงมีนา 70 นะครับ ค่างานก่อสร้างของโครงการนี้เนี่ย 648 ล้านบาทครับ การจราจรในบริเวณก่อสร้างนี้เนี่ยโครงการยึดหลักการก่อสร้างโดยอาศัย เรื่องของความปลอดภัยที่ต้องมาก่อนตามระบบสากลนะครับ ก็จะมีการจัดพื้นที่การทำงานก่อสร้างตรงบริเวณทางหลวงหมายเลข 367 กั้นเป็นโซนก่อสร้างนะครับ โดยมีการติดตั้งป้ายเตือน ป้ายจราจรเตือนต่างๆ ป้ายบังคับทิศทางต่างๆ รวมถึงไฟแสงสว่างยามค่ำคืน รูปแบบการก่อสร้างจะมีการปรับเป็นระยะระยะไปตาม step การก่อสร้างที่ทำงานจริงในสนามนะครับ และในกรณีที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยโครงการก็จะนำเสนอการจัดการจราจรให้ปลอดภัยให้สอดคล้องกับงานก่อสร้างเป็นระยะระยะไปนะครับ และกรณีที่มีจุดกลับรถต่างๆเนี่ยอาจจะ มีการปรับโยกย้ายบ้างในบางจังหวะของการก่อสร้าง และก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยโบก ทิศทางการเข้าออกของเครื่องจักรบริเวณหน้างานเป็นระยะระยะทุกครั้งไปครับ โครงการก่อสร้างตรงบริเวณทางแยก แก่งเสี้ยนนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ก็เพื่อ แก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดตรงบริเวณทางแยก ซึ่งมีแนวโน้มที่จะมากขึ้น รับปริมาณจราจรจากมอเตอร์เวย์ M81 บางใหญ่กาญจนบุรีนะครับ ซึ่งพองานก่อสร้างตัวนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยก็จะทำให้การบริหารการจัดการจราจรบริเวณทางแยกเนี่ยสะดวกและคล่องตัวมากขึ้นและปลอดภัยมากขึ้นครับ ครับส่วนรูปแบบของงานก่อสร้างตรงบริเวณแยกแก่งเสี้ยนนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่งานก่อสร้างทางลอดนะครับ ที่มาจากสุพรรณนะครับมุ่งหน้าไปอำเภอไทรโยคนะครับ2ช่องจราจรไป1ช่องกับ1ช่องจราจรนะครับตัวที่2เนี่ย ก็เป็นงานก่อสร้างสะพาน เลี้ยวขวาที่มาจากสุพรรณนะครับจะเลี้ยวขวาไปอำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี ส่วนบริเวณระดับถนนเดิมเนี่ย ก็จะมีการก่อสร้างวงเวียนนะครับผิวจราจรก็เป็นผิวคอนกรีตหนา 28 เซนเหมือนกับแยกของวังสารภี ระยะเวลาการก่อสร้างของสัญญาตัวนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่กันยา 67 นะครับถึงกันยา 70 นะครับค่างานก่อสร้าง ประมาณ 900 ล้านบาทครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาการจราจรระหว่างการก่อสร้างจะใช้รูปแบบ เหมือนกันกับของแยกวังสารภี โดยการยกเลิกไฟเขียวไฟแดงนะครับจะใช้ระบบการจราจรเป็นลักษณะของวงเวียนหรือโรตารี่นะครับการสัญจรบริเวณพื้นที่ก่อสร้างนี้เนี่ย มันจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือกันของทุกส่วนนะครับของทุกคนด้วยนะครับ อาจจะมี งานก่อสร้างที่ทำให้การ จราจรเนี่ยติดขัดบ้างเป็นระยะระยะในระหว่างการก่อสร้างนี้เนี่ยถ้ามีปัญหาหรือได้รับผลกระทบจากงานก่อสร้างเนี่ยก็สามารถร้องเรียนไปที่หน่วยงานของกรมทางหลวง 1586 ก็ได้นะครับหรือแขวงทางหลวงกาญจนบุรีก็ได้หรือโดยตรงมาที่สำนักงานของโครงการก็ได้นะครับแต่ขอให้การก่อสร้างตัวนี้เนี่ยได้ เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดกาญจนบุรีงานตรงนี้เนี่ยจะสำเร็จได้ก็ผม ไม่กล้าที่จะบอกว่าขอคนหนึ่งคนใดแต่ทุกคนต้องร่วมมือกันนะครับขอให้งานนี้จะได้แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับ